อ่าฮัลโหลสวัสดีวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้ง วันนี้เราจะมามีสาระกันนิดหนึ่ง <laughs> วันนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้ง Windows XP ผ่านโปรแกรม VirtualBox นะครับ อ่าก่อนอื่นเราก็ตั้ง <coughs> ติดตั้ง VirtualBox ก่อนนะ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป กด New ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งเป็น Windows XP เลือกตัวแรก เลือกเป็น Windows XP ตัวนี้ปรับเป็น ห้าหนึ่งสอง กด Create เลือกตัวที่สาม Next ตัวนี้ปรับเป็นสัก สิบแล้วกัน เราก็จะได้ Windows XP มานะครับ จากนั้นมาที่ Setting เลือกตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ซี ดี ตรงนี้กดคลิกเข้าไป เราก็ใส่แผ่น Windows XP หรือจะเป็นที่เราโหลดมาก็ได้นะครับ เป็นนามสกุล iso เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่าง กดตัวนี้เลยครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ กด Open จากนั้นกดโอเค เรากด Start เลย อ่า เราก็จะพบกับหน้านี้ครับ การติดตั้ง เราก็รอมันโหลด อ่า เมื่อได้หน้านี้ก็กด Enter แล้วกด เอฟ แปด อ่า เจอหน้านี้แล้วกด C กดปุ่ม C บนคีย์บอร์ดนะครับ กด Enter จากนั้นเรากด Enter เลยครับ ตรงนี้นะครับ ไดรฟ์ C ของเรา เลือกเป็นตัวแรกนะครับ เราก็รอมันโหลด แล้วแต่เครื่องนะครับ เครื่องใครเร็วใครช้า เราทำอย่างเดียวก็คือรอ นี้ผมก็จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับ จะไม่มีการตัดคลิปหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูให้จบแล้วพวกคุณจะเข้าใจ ตอนนี้ก็เป็นคีย์มันนะครับ อ่าเลือกตัวนั้นใส่ตัวไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอน อ่า ตอนนี้เรารอมันโหลด ห้านาที แล้ววันนี้ อยู่กันยาวๆแน่ อ่าโหลดเสร็จแล้ว อ่าเราก็รอ format อ่ามันก็จะทำการรีบูต อ่า อ่าเราก็จะเจอหน้านี้เราก็รอมันโหลดเหมือนเดิมนะครับ ถ้า <coughs> ติดตั้งไม่ได้หรือยังไงก็ ทักเฟซผมมาได้ครับ ผมเปิดออนไว้ตลอด จากนั้นกด next ครับ มันจะให้เราใส่ชื่อเรา ใส่ชื่ออะไรก็ได้ อ่าเอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน จากนั้นมันก็จะให้เราใส่คีย์เราก็เอาคีย์ที่เราโหลดมาพร้อมกับ แผ่น Windows นะครับ จากนั้นให้เราใส่ลงไปเลย กด next ครับ โอเค หน้านี้ใครจะใส่ password อะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะไม่ใส่ กด next ครับ เราก็รอมันเหมือนเดิม กด next ครับ กด next เหมือนเดิม รอจนกว่ามันจะเหลือตรงเนี้ยเป็นศูนย์ อะไรเนี่ย อ่าตอนนี้ก็ไปสิบเอ็ดนาทีแล้ว
ไม่ได้พอใจอยากนักแค่ไม่พอดีใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่ รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคนนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเหมือนลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจสเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร ไม่สงสัยแล้วความรักก็เธอเข้ามาทำให้ชัดถ้าความรักเป็นหนังสือคงมีชื่อที่ทุกบรรทัดล่องลอยไปไหนไม่ได้รักของเธอมันเชือกมามัดทุกอย่างที่เป็นเธอบังคับให้ฉันต้องยอมสเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร สเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันที
ใครทำไม่ทันก็กลับไปดูคลิปนะ
ตอบโจทย์ที่ใจ ตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา
สามแล้ว
นี่แหละที่รอมานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการฟินเลย ไม่ได้พอใจอยากนักแค่ไม่พอดีใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยม ทักเหมือนลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจ สเปคฉันแบบไหน โอ้ยอยาก
อ่า เมื่อโหลดเมื่อกี้เสร็จมันก็จะเจอหน้านี้ ทำการรีบูตตัวเองนะครับ กดโอเคนะครับ กด cancel
เปิดทีวีผ่านกล้องซัดแสนดี
ไปแล้ว
อุ๊ยพอมีสักเคทีวีนี่นา
โอ้ย
บริการ
ฟังซะดีเลย
วันนี้คุณสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอและความเคลื่อนไหวของทุกศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่คุณชอบอย่าง
อ่าเราก็เป็นการลง Windows XP เสร็จเรียบร้อย
จุใจก่อน ได้ที่ช่องแฟนทีวี ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซ เคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel เพื่อรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการได้ฟรี ผ่าน iTunes และ Google Play
อ่า เราจะเห็นว่ามันเป็นจอเล็กใช่ไหมครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะสอนให้จบเลยกัน มาที่ไอตัวเนี้ย อ่านว่าอะไรไม่รู้ แล้วมาที่ไอตัวสุดท้าย install อะไรนะ กด next กด next install ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ให้กดตัวนี้นะครับ
ได้แล้วเด้อ กล่องนี้เข้าใจแล้วเด้อ
อ่ากด finish แล้วก็จะทำการ restart อีกครั้ง แล้วเรามาดูกันว่าจะใหญ่หรือเปล่า อ่าเราก็ลองขยายดูนะครับ อ่า เราเห็นว่ามันขยายตามแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาสอน แค่นี้นะ มาแบ่งปันความรู้กันสักหน่อย อ่า อย่างที่บอกนะครับ มีอะไรก็ทักเฟซผมมาได้ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาสอนแน่นอนครับ